King SUV MG RX8 แอบถ่ายได้ถึกได้ใจ สิ่งที่ MG กำลังขาดแคลนในตอนนี้ก็คือการรุกตลาด SUV ขนาดใหญ่ที่สร้างขึ้นบนเฟรมแชสซีในตลาดอื่นทั่วโลก เพราะรถประเภทนี้อาจมียอดขายไม่ได้สวยงามมากนะ แต่ก็ขาดแคลนไม่ได้เลยเช่นกัน สิ่งที่ MG ทำไปแล้วก็คือการนำ Maxus D90 มาเปลี่ยนชื่อเป็น MG Gloster สำหรับตลาดอินเดียพวงมาลัยขวา แต่ก็น่าแปลกใจว่าไม่มีการรุกตลาดรถคันนี้ยังตลาดที่อื่นของโลกเลย ล่าสุด MG ประเทศจีนก็ใกล้เปิดตัว MG RX8 ดูรูปทรงสัดส่วนแล้วมันคุ้นๆนะ อ๋อ มันเป็นฝาแฝดของ Roewe RX8 นี่เอง ทำไม MG จีนถึงมาเปลี่ยนตาสัญลักษณ์เพื่อขายในจีนล่ะ มิติตัวรถของ MG RX8 พูดตรงๆว่าใกล้เคียงกับ PPV เมืองไทยมาก เพราะอย่างน้อยก็ยาว 4,900 มิลลิเมตร ฐานล้อเขาก็ยาว 2,850 มิลลิเมตรกันเลย อันที่จริง MG RX8 ไม่ใช่เรื่องใหม่แต่อย่างใด ในตะวันออกกลางนั้นก็ได้ใช้ MG RX8 เหมือนกัน คู่แฝด Roewe RX8 แต่ภาพแอบถ่ายในจีนนั้นไม่ชัวร์ว่าเป็นสเปคจีนหรือไม่ เพราะว่าดีไซน์ภายนอกไม่มีความเป็นโครเมียมหรูหราอะไรเลย แล้วก็ภายในเนี่ยก็จะโทนสปอร์ตไม่ใช่โทนหรูเลย สเปคของจีนเบื้องต้นอาจติดตั้งเครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตรเทอร์โบ 218 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 360 นิวตันเมตร สำหรับ MG SUV ที่สร้างขึ้นบนเฟรมแชสซีจะขายในเมืองไทยสักรุ่นไหม ตอบยากครับ เพราะว่าตอนนี้ SUV ของเขาที่เป็นพื้นฐานเก๋งเนี่ยมันประสบความสำเร็จค่อนข้างสูงเลยทีเดียว ส่วนรถกระบะนั้นก็ต้องดันกันอีกสักพักใหญ่เช่นกันครับ หากใครชื่นชอบข่าวสไตล์นี้โปรด Subscribe ช่อง Kitsguy ขอบพระคุณอย่างสูงครับ